สวัสดีครับ นี่คือ STORY ทรี MINUTE เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการฟุตบอล และถ้าหากท่านชื่นชอบ ฝากกดติดตาม Football Tier เซเว่นด้วยครับ หลังจากเลื่อนชั้นกลับสู่ดิวิชั่นหนึ่งไม่นาน ปี หนึ่งเก้าศูนย์หก แม็กนาลยอมจ่ายเงิน ห้าร้อย ปอนด์เพื่อดึงซูเปอร์สตาร์อย่างบิลลี่เมเรดิตจากซิตี้เพื่อที่จะนำทีมประสบความสำเร็จอีกครั้ง แต่หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวฉาวของบิลลี่เกิดขึ้น เขาถูกแบนจากการแข่งขันชั่วคราว จากกรณีที่เขาไปติดสินบนกองหลังทีมแอสตันวิลล่าเพื่อล้มบอลด้วยเงินจำนวน สิบ ปอนด์ในสมัยนั้น ในปีเดียวกันนี้ united ยังได้ดึงกองหลังที่ดีที่สุดในสมัยนั้นอย่างเฮอร์เบิร์ตเบอร์เกสและสองกองหน้าอย่างจิมมี่แบนิสเตอร์และแซนดี้เทิร์นบูลจากซิตี้เข้าสู่ทีม และเพียงหนึ่งฤดูกาลให้หลังในปี หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แมนยูไนเต็ดก็คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรก นอกจากนี้พวกเขายังได้สร้างสถิติทำแต้มสูงสุดตลอดกาลของการแข่งขันฟุตบอลลีกเอาไว้ด้วย และหนึ่งปีหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า จากการทำประตูของแซนดี้เทิร์นบูลด้วยการเอาชนะบริสตอลซิตี้ไปได้ในนัดชิงชนะเลิศ ในเกมนั้นเมเรดิตถูกรับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม พวกเขาฉลองถ้วยแชมป์อย่างยิ่งใหญ่กับแฟนบอลที่หน้าสภาเมืองแมนเชสเตอร์ และไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเมเรดิตและโรเบิร์ตก็ถูกแบนจากการแข่งขัน จากกรณีที่พวกเขาก่อตั้งสหภาพนักเตะขึ้นมาเพื่อเรียกร้องการแก้ไขกฎต่างๆของสมาคม เช่น การกำหนดเพดานค่าจ้างนักเตะที่กำหนดเอาไว้เพียง สี่ ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น พวกเขาจึงก่อตั้งกลุ่มฟุตบอล Outcast เอฟ ซี เพื่อยืนหยัดในข้อเรียกร้องจนบรรลุผล ซึ่งแมนยูไนเต็ดก็สนับสนุนข้อเรียกร้องนี้ด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ แมนยูไนเต็ดตัดสินใจครั้งสำคัญของสโมสรด้วยการย้ายสนามหญ้าแห่งใหม่ไปยังสนามโอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการสนับสนุนเงินทุนจากจอห์นเฮนรี่เดวิสประธานสโมสร เขาตัดสินใจซื้อที่ดินในย่านแทรฟฟอร์ดพาร์คด้วยเงิน หกหมื่น ปอนด์ นอกจากนี้ยังต้องใช้เงินอีกราว สามหมื่น ปอนด์ในการก่อสร้าง เขาว่าจ้างสถาปนิกชื่อดังอย่างอาร์ชิบาลลิชผู้มีชื่อเสียงด้านการออกแบบสนามฟุตบอลที่ออกแบบสนามฟุตบอลมาแล้วทั่วประเทศ โดยในเกมแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ด แมนยูไนเต็ดพบกับคู่ปรับตลอดกาลอย่าง liverpool พร้อมกับผู้ชมราว ห้าหมื่น คน แซนดี้เทิร์นบูลสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการยิงประตูแรกในสนามโอลด์แทฟฟอร์ด แต่ท้ายที่สุดแล้วก็จบลงด้วยการพ่ายแพ้ต่อผู้มาเยือน สามประตูต่อสี่ และหลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดไม่แพ้ใครอีกเลยในโอลด์แทรฟฟอร์ดติดต่อยาวนานกันถึง สิบแปด เดือน ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ภาพเคลื่อนไหวแรกถูกบันทึกขึ้นที่โอลด์แทฟฟอร์ด ด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นกับสนามเหย้าแห่งใหม่ในฤดูกาลนี้ แมนยูไนเต็ดลุ้นแชมป์กับแอสตันวิลล่าจนถึงนัดสุดท้ายด้วยการพบกับซันเดอร์แลนด์และถล่มไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง หลังจบเกมนั้นแมนยูไนเต็ดต้องรอผลการแข่งขันที่ liverpool ให้จบลง สุดท้ายเป็น liverpool ชนะแอสตันวิลล่าไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ทำให้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกไปครองเป็นสมัยที่สองในที่สุด นี่ถือเป็นจุดสิ้นสุดยุครุ่งเรืองของสมัยแมกนาลเพราะหลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดต้องใช้เวลากว่า สี่สิบ ปี ถึงจะกลับมาได้แชมป์ลีกสูงสุดอีกครั้ง ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งสอง จอห์นเจมส์เบลลี่ ผู้ร่วมก่อตั้งฟุตบอลลีกกับแม็กเกรเกอร์ในฐานะผู้จัดการทีมโบตันวันเดอร์เลอร์สเข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมแทน หลังจากแม็กนาลได้ย้ายข้ามฟากไปซิตี้ เบลลี่ใช้เวลากับทีมเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น เนื่องจากผลงานที่ย่ำแย่จนเกือบตกชั้น ก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะเรียกตัวแจ็คลอบสันจากไบรตันเข้ามาทำหน้าที่แทน ลอบสันพยายามที่จะพัฒนาสโมสรให้ดียิ่งขึ้น ในขณะที่ปัญหาการเมืองจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เริ่มปะทุขึ้น นี่คือเรื่องราวของ Story ทรี Minute แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ